โอเค เราไปกันต่อกับเรื่องราวที่วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังนะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาแบบเดียวกันแต่ดันไปเกิดขึ้นที่ อีกประเทศหนึ่ง คือกรีกเนี่ยเขานิยามตัวเองครับว่ากรีกนะครับเขานิยามตัวเองว่าไทยแลนด์แห่งยุโรป <coughs> ทำไมคนกรีกถึงมองอย่างนี้ครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลนะที่สร้างรายได้ให้กับประเทศในขณะเดียวกันครับก็ทำให้ชีวิตคนท้องถิ่นหลายๆประเทศเนี่ยเกิดความลำบากนะเพราะว่ามีแต่คนไปเที่ยวไง แล้วมันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในประเทศมันสูงขึ้นมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรบ้างล่าสุดนะครับบทความนี้น่าสนใจมากมาจาก The Guardian นะ The Guardian เนี่ยเขาก็มีการสะท้อนความขัดแย้งของเศรษฐกิจในกรีก ว่าการท่องเที่ยวมันสร้างรายได้มหาศาลครับแต่คนท้องถิ่นจำนวนมากกลับไม่สามารถหาเงินไปท่องเที่ยวในประเทศตัวเองได้เนื่องจากว่าค่าครองชีพและค่าเดินทางเนี่ยมันสูงมากๆครับในปีที่ ผ่านมา 2024 ครับกรีกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึง 36 ล้านคนสร้างรายได้นะครับ 21,000 ล้านยูโรโหเยอะมากนะแต่จากการสำรวจกลับพบว่าชาวกรีก 1 ใน 2 จะไม่เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงฤดูร้อนนี้เนื่องจากเงินเดือนที่ได้มาเนี่ย ประมาณต่อเดือนนะครับ 1,300 ยูโรหรือราวๆ 50,000 บาทเนี่ยมันไม่พอสำหรับการเดินทางไปยังหมู่เกาะที่ยอดนิยมเพราะว่าราคามันแพงครับเอาแค่ค่าตั๋วเฟอร์รี่เนี่ยสำหรับครอบครัว4คนเนี่ยอาจจะสูงถึง450 ยูโรคือหาตังค์ได้เดือนหนึ่ง 1,300 ยูโรจ่ายแค่ค่าเฟอร์รี่อย่างเดียวสำหรับพาครอบครัวไปเนี่ยก็450 ยูโรแล้วคือมันสูงเกินไปยังไม่ทันรวมที่พักหรืออย่างอื่นเลยนะมันก็เลยทำให้เขา ชาวกรีกเนี่ยก็ นิยามตัวเองว่าเป็นไทยแลนด์แห่งยุโรปครับเพราะว่าเปรียบเทียบสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย ประเทศพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวสูงมากเกินไปจนเกิดผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนท้องถิ่น เมื่อเปรียบเทียบว่ามีที่กรีกกับที่ไทยเนี่ยมีอะไรเหมือนกันก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนโดยการท่องเที่ยวพึ่งพารายได้หลักจากการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคแหละ แต่ว่ารายได้ส่วนใหญ่มักจะตกอยู่กับนายทุนรายใหญ่หรือว่าธุรกิจข้ามชาติครับก็คือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติแหละที่มาลงทุนแล้วก็ชาวต่างชาตินั่นแหละที่มาท่องเที่ยวเงินที่จ่ายเข้ามาแทนที่จะเข้าบริษัทของประเทศไทยหรือประเทศกรีกก็ ส่งต่อไปยัง บริษัทข้ามชาติอีกนั่นเองนะครับค่าครองชีพก็สูงขึ้นครับนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากราคาของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำวันของคนท้องถิ่นก็กระโดดพุ่งอย่างรวดเร็วนั่นเองนะทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าใช้จ่ายในการพักร้อนในประเทศตัวเองครับก็สะท้อน เหตุการณ์เดียวกันกับประเทศไทยครับว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยกลับแพงกว่านะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อนั่นเองนะวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็เข้ามาวิถีชีวิตหรือว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนไปอันนี้ก็เคยมีการ mention ถึงนะผมเองก็พูดไปแล้วแหละว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบางประเทศนะมันเกิดขึ้นในหลายๆประเทศที่เป็นประเทศ iconic นะครับที่คนอยากจะไปใช้จ่ายคนภายนอกเข้ามาเวลาเขามาท่องเที่ยวเนี่ยก็ใช้จ่ายอย่างหรูหราครับในขณะที่คนในประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมจะต้องแพงขนาดนั้นนะมันก็เลยเกิดปัญหาที่เรียกว่าการได้รับผลประโยชน์ หรือความเจริญทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เรียกว่ารวยกระจุกจนกระจายก็คือว่าเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้ผลประโยชน์นะมันก็มาจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละแล้วคนท้องถิ่นเองก็ประท้วงนะผมเคยทำข่าวแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเวนิสบาร์เซโลนาอัมสเตอร์ดัมปารีสหรือในเกียวโตรวมถึงในประเทศไทยอย่างพัทยาภูเก็ตเนี้ยก็เจอแบบนี้เหมือนกันครับก็คือคนที่เป็น local ก็ไม่อยากได้นักท่องเที่ยวมากมายนักนะเพราะว่าไปทำให้ค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วเขาเองก็รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยมัน over สิ่งที่เขาพึงควรจะต้องจ่ายนะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับรู้สึกไหมครับว่าตอนนี้ไทยเที่ยวไทยเนี่ยแพงจนรู้สึกว่า เที่ยวต่างประเทศถูกกว่าหลายคนวันนี้กลับมาจากการไปเที่ยวญี่ปุ่นก็กลับมาบอกผมว่าโอ้ค่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นถูกจังอาหารที่ญี่ปุ่นถูกจังถูกกว่าเมืองไทยอีกคุณภาพดีกว่าอีกโอ้ฟังแบบนี้แล้วบางทีก็อึ้งๆเหมือนกันนะ10 ปีที่แล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นรู้สึกแพงๆตอนนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นรู้สึกเอ๊ะทำไมมันถูกกว่าอันนี้ก็น่าคิดนะครับว่าหรือว่าเมืองไทยเงินเฟ้อ มากๆหรือว่านักท่องเที่ยวต่างหากที่ทำให้เงินในเมืองไทยเฟ้อหรือว่าเราคิดค่าใช้จ่ายแพงเกินจริง มันก็มีอะไรให้น่าคิดนะครับยังไงลอง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ โอเค
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ 100% สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง 99.99% ส่วนตัวผมนะครับมักจะพกรุ่นนี้ครับ 55 ml ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับและที่สำคัญครับรุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง 6 ปีจะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับสนใจสามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ